โย่หวัดไม่ดีทุกคนกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม <laughs> มันคือเกมในตำนาน ไม่ต้องพูดมากทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว อยู่ๆผมก็อยากเล่นขึ้นมาว่ะ ก็เลยโหลดมาเล่นเลย หลังจากที่ไม่เล่นมา โอ้หลายปี <laughs> ไม่รู้ที่นานละจำไม่ได้วะ มา มาลองเล่นกันเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จะพลาดไม่ได้ครับเกมนี้มันมีอาวุธเป็นจุดขาย <laughs> แม่งเอ้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ปืนสับปะรด <laughs> ปิ้ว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 แม่งน่ากลัวแซ่ด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไอ้ปืนที่เป็นปืนฉีดน้ำผมพอรับได้นะ มึงเปิดปืนไก่ <laughs> แล้วมึงจะยิงยังไง <laughs> ยิงเป็นเมล็ดข้าวมาเหรอ แล้วเสียงเป็นไงกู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  หรือเป็นกระตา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 ก คนมันยิงยังไงวะ เพนกวิน เพนกวินร้องไงวะกวิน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  โอ้โห สุดยอดเลยครับไม่ได้เล่นนานเพิ่มเติมปืนเยอะมากครับเปลี่ยนแค่สี <laughs> ตาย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  มาดูปืน sniper บ้าง <laughs> sniper นี่ปืนฉีดน้ำปิ้ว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  เคย มันหากินกันอย่างนี้เลยเหรอวะ <laughs> แม่งเปลี่ยนแค่สีดูตาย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 เพจีวันทั้งนั้น ตาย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  ไม่ไม่ต้องตกใจว่าเงินทำไมเยอะจัง ผมพูดเลยเกมนี้ผมเล่นตั้งแต่ม หนึ่งยันปีหนึ่งปีหนึ่งปีสองนั่นแหละ รวมๆเติมแล้วก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ประมาณห้าหมื่น <laughs> ชิบหายกูเติมไปเลยกับว่าเสียดายตังค์ชิบหายเลย ขายตอนนี้แม่งมาถึงสามพันสี่พัน <laughs> กูไปขายแม่ง เสียใจ เดี๋ยว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อาวุธทำขึ้นจาก ของเด็กเล่น ที่หาได้ง่ายจะทำ แล้วมึงจะยิงยังไง What the fuck มึงจะยิงยังไง มีดเดี๋ยวเดี๋ยว ใบพัด ที่พัด พัดที่พัด มึงเอามาทำอะไร คืออะไรเฮ้ยเจอศัตรูแล้วเฮ้ยต้องใส่มันร้อนพัดให้มันหน่อยนี่แน่นี่แน่เย็นไหมล่ะ เงี้ยเหรอวะ <laughs> นี่ต้องกูตอนแหละแอปเสียงเลยเนี่ย นี่นี่อะไรคือเราวิ่งนานๆแล้วหิวใช่ไหมเออหิวก็แดกแม่งเลยอันนี้คืออะไรเนี่ยกระดูกกระดูก คือมาทำไมอ๋อที่เกาหลังครับเนี่ยเพื่อคันไงเกายิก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 หายคันเลย ระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยว ดราก้อนฟุตบอล แก้วมังกร มึงเอามาทำไม มึง คิดสภาพเอาคิดสภาพตามเป็นจริงนะคุณสมมติคุณเป็นทหารเออคุณสู้รบอยู่อีกฝ่ายข้าศึกมันขว้างแก้วมังกรมา น่ากลัวแซด <laughs> กระโดดหลบแทบไม่ทันมึงจะบ้าเลยกันเนี่ยไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้วเกมไปใหญ่แล้ว <laughs> เยอะแยะ เยอะแยะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูแคปซูลบ้าง แคปซูลนี่ผมก็มีเยอะด้วยเจ็ดสิบสามแคปซูลเดี๋ยวผมว่าจะจัดแม่งซูมแม่งให้หมดเลยมันไส้มันไส้ <laughs> แม่งอือหือ อือหือ เดี๋ยว เปิดสักหน่อยดิ เผื่อฟุกเผื่อฟุกได้แสนนึงเผื่อฟุกได้ห้าร้อย ใครเปิดทีได้พันห้า เปิดทีได้สามพันเฮ้ยเพิ่มมาเปิดนี่ปุ๊บ ปุ๊บพันห้า ใคร ใคร เฮ้ย เจอพางยศว่ะโอ้โหผมแม่งยศดาวละ เล่นมาตั้งหกเจ็ดแปดปีกูเพิ่งดาว ผมต้องปลอมเป็นยศที่กากๆก็จะไม่โดนด่าเว้ยเฮ้ยอ่าจะไม่โดนด่าครับ มา เล่นด่านอะไรดี อยากแบบ warm ก่อนอะ warm ก่อนได้ไหม warm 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 เอาด่านที่ ที่ อยากเล่นทีมอะผมชอบเล่นทีมมากกว่า ด่านดาวเทียนเล่นไม่เป็น แล้วเมื่อกี้ผมเข้าห้องอะไรไปวะเฮ้ยเซียนสิแต่มันนานนะ ค่อนข้างนานเลยอะไอ้นี่ว่ะนี่นี่ ทีมทีม ทีมทีม อ่ะ ส่วน อาวุธผมก็มีสองปืนเนี่ย อาก้า ปืนเนี่ยปืนชื่อปืนอะไรรู้จำไม่ได้แล้วช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกด skip ข้ามไปเลยกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาโอเคฟึบ ตอนนี้ผมกินข้าวอยู่นะถ้ายินเสียงโอ้โหปืนสับปะรด มันรู้สึกว่าเออเป็นไงเป็นไง
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ตายฮะ ชิบหายหนึ่งเงินแม่นไปวะนะอย่าบอกว่าโปรหรือเปล่า โอเค โอเคมีโปรเหรอ จุดขายเกมอย่าลืมอย่างครับก็คือโปรนะครับไม่ใช่โปรโมชั่นนะโปรโกง แม่งมี ตั้งแต่ เกมแรกๆอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ยุคแรกๆก็มีโปรแล้วอ่ะยุค สมัยนี้ก็ยังมีโปรอยู่ มาชอบไม่จุดเด่นของเกมนี้จริงเชียว คว้าระเบิดไปแล้ว โอ้โหกูไม่ไปอะไรเงี้ยแม่งตายหาหมดเลย เฮ้ยไปแล้วกันเพื่อนไปแล้วเพื่อนนำแล้วเพื่อนนำแล้ว เพื่อนนำปุ๊บกู กูไปกูไปเฮ้ยไม่ตายวะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมว่าผมโดนนะเมื่อกี้ ผมว่าผมโดนนะเมื่อกี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ที่ผมคิดไปเองวะ คือถ้าผมเล่นกากนี่ไม่ต้องสงสัยนะเว้ย ถึง <laughs> ยศดาวไม่ได้ไม่ได้การันตีว่าจะเล่นเก่งนะด้วยเออแล้วผมเพิ่งมาเล่นด้วยเนี่ย ทิ้งไว้นานตั้งเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เล่นอะ ชุดเชิ้ตอะไรไม่ได้ใส่ ลืมซื้อ เนี่ยมาเปล่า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  คือปืนเนี่ยครับค่อนข้างเกรียนนะครับไอ้ปืนสไนเนี่ยคือถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยยิงตรงไหนตายหมดเลยแขนขาคือตายเลย แรงมากแรงมากข้อเสียคือช้าและหนัก ลูกสองคู่มีไหม มีไหม ไม่มีครับครับเคลียร์ครับเคลียร์ครับเคลียร์ครับ เดี๋ยวนะ โอเคไม่มีครับไม่มีครับ เคลี้ยงระเบิดไปแล้วใช่คำว่าเคลี้ยงนะ ย่อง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 ไหน เดี๋ยวนะ ชิดึบ ชิดึบดึบ แน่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  อย่านะกูกลัวนะกูกลัวนะ กูกลัวนะ เกิดมันบอกเพื่อนก่อนเกิดมันเกิดมัน เกิดมันเกิดมันเกิดมันเพื่อน กูไม่กล้าไปไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่องก่อนย่องย่องย่อง ย่องก่อนย่องก่อน นี่ไงนี่หุย กูไม่น่าออกมาเลย ประสบจริงๆ คือ เพื่อผมเล่นกลนี่โคตรกากนะผมเล่นกลกากกว่าสไนอีกพูดเลย ได้โหได้ครับช็อตนี้ได้เฮ้ยสนับสนับวะ ได้ไหมอืมน่าเสียดายครับจุดๆนี้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ตอนที่กูอัดเมื่อกี้แม่งกูจะยิงได้เลย พอกูอัดใหม่ท่านแหละกูยิงไม่โดนใครเลย ช่วย ช่วย แม่งเลย เคลื่อนระเบิดไปแล้วเคลื่อนระเบิดไปแล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องบอกกูอ่านกูฟังภาษาไทยออก เคลื่อนระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ปาไปประมาณนี้ แล้วเกิดมาอีกทีนึงเพื่อมันจะโดนโดนเพื่อนตายหาไงเนี่ย โอ้โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะมากเยอะมากครับเยอะมากเยอะมากเฮ้ยผมเห็นแวบแวบแวบตรงนี้ตรงนี้เห็นแวบ แถวนี้แถวนี้แวบเมื่อกี้แวบนี่ แปะตายแล้วครับเพื่อนมันเก็บไปสองมันโหดสัตว์อะ โหดสัตว์จริงๆโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียอเมริกาใต้อเมริกาเหนือ มามามาดิออกมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิง เพื่อนถอยมาถอยมาถอยมาเรา support ให้ นี่ไงนี่ไงเห็นอยู่เห็นอยู่เฮ้ยโดนโดนโดนป่ะโดนป่ะ โดนป่ะโดนป่ะ เฮ้ยเฮ้ย โคตรฟุกเลยกูโคตรฟุกเลย ชิปหายแล้ว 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 วิ่งอะไรมันดูเลือดกูด้วย ดูเลือดกูด้วย เย้เพื่อนเราเก็บไปแล้ว เย้ เก่งครับที่มาชมเราใช่ไหม ที่มันชมเราใช่ไหมเมื่อกี้ธรรมดามันก็อยากจะคุยเท่าไหร่ผมว่าไม่ได้ชมเราละ ฟุกโคตรฟุกเมื่อกี้
I'm on my way.
จริงๆไม่ได้ฟุกหรอกมันเป็นฝีมือที่มันหลบซ่อนอยู่ใน โอ้เดี๋ยว อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ อย่านะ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  อย่านะ
Man down. Man down.
นี่เปล่า เอาตกน้ำตายไว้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  มันกลัวความโหดของผม นี่ไงนี่ไง นี่ไงจิบหายแล้วเอาไงดีวะกู นี่นี่อุ้ยบันไลละสวยละสวยละ สวยละ สวยละ นี่โดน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  โดนเป็นไงเนี่ยมึงมึงไงเดี๋ยวจิบหายแล้วเห็นแวบ ผมเห็นผมเห็นแวบเห็นแวบนี่นี่ ไหนวะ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  เดี๋ยวคอยที่นี่เคลียร์ลูกศร ทำอะไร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 จ้าอือกูเดาถูก เล่นเกมนี้ผมไม่เคยฟังเสียงไงนะ
ภารกิจลุล่วง
ผมแบบเดาล้วนๆเลย sense sense ล้วนๆเลย
ทีมของ คุณได้รับชัยชนะ
คือประมาณว่าบางทีโดนหาว่าโปรด้วยก็เดาเดาถูกเยอะ ประมาณประมาณว่าคือถ้าเราเป็นฝ่ายหนึ่งอะเราต้องเดาใจว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นเราเป็นเราเราจะมาอยู่ตรงไหนเราจะแอบตรงไหนไว้เอออันนี้คือประสบการณ์ล้วนๆคือที่เล่นมา คือผมไม่ชอบใส่หูฟังฟังเสียงเท้ามันน่ารำคาญว่ะจริงๆผมเปิดเพลงฟังด้วยนะ แต่อันนี้ผมอัดคลิปไงก็เลยแบบเออนะ ก็เลยไม่ต้องแล้วกันนะ นะระเบิดมาผมเห็นแวบๆนี่ไง เอายังเอายัง แล้วเราคอยคอยประมาณนี้ ระเบิดมาครับระเบิดมาระเบิดมา อย่าอย่า ให้เพื่อนนำมันก่อนเพื่อนนำมันก่อนครับเพื่อนเรามันปืนกลปืนกล โหมึงโหดจังวะ
Enemy down.
มึงโหดจังวะ ขออีกที มีไหมไม่มีนะครับโอ้โหเคลียร์ครับเคลียร์เพื่อนเคลียร์ เคลียร์คลินิกเคลียร์ โอเคตรงนี้ก็เคลียร์ ปาแสบไปหนึ่งทีเพื่อมาแสบตาเล่นๆผมว่ามันอยู่แถวนี้แน่ๆเลย ผมว่ามันต้องมีเว้ย ผมว่ามันต้องมีมันต้องมีกูแอบก่อน ให้เพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนนำเพื่อนนำเดี๋ยวเราตามเราตามเอง นี่ไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว นี่ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีไหมไม่มีเคลียร์ โอเค ตามเพื่อนครับตามเพื่อน support เพื่อนก่อน ได้ เอ พี ครับมาจุดจุดนี้เหลือตัวเดียวตัวเดียวละซิวซิวชิวชิว
ภารกิจลุล่วง
สุดยอดสุดยอดไปเลยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย เกมนี้ครับอย่าลืมว่ามันจะมีอะไรเขาเรียกว่าอะไร step เขาเรียกว่าอ่า K jump K jump คือ คือถือถืออะไรก็ได้ สมมติมีดใช่ไหมกระโดดปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนไหมมันจะกระโดดเนี่ยอ่ะ ส่วนไอ้ที่อันนี้เขาเรียกว่า ghost jump ใช่ไหม ghost หรือโกเนี่ยที่แบบ เนี่ยกระโดดงี้ไปเลยอ่ามันจะไวเออเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคของเกมนี้ว่าเป็นเสน่ห์เลยครับ ผมฝึกได้พัก พักพักใหญ่ๆกว่าจะชินอะนะเกมนี้มันค่อนข้างใช้ฝีมือนะครับ คนดูอาจจะงงงงงนะเวลาคนดูแรกเห็นแล้ว เออเออเดี๋ยวแสบตา แสบตา แสบตาปะ แสบตาแสบตาเดี๋ยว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  ปาระเบิดทำไม บ้านมึงทั้งบ้านมึงผลิตน้อยหนาเลยฮะ คว้างน้อยหนาไปแล้วประมาณนี้ประมาณนี้เผื่อฟุกโดน โอเคโอเคโอ้โหเพื่อนเราอยากได้ปืนคู่อะเอามาไงวะ อยากได้อะแม่งเท่อะ ยิงอะไรนะโอ้ยแวบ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 เมื่อกี้ อุ้ยตกใจ เอ้ยไม่โดน เออเอา โหดแซด แม่นแท้ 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 แม่นแท้โอ้ รถดอกจันมึงมือปืนเอ็มเงินได้ยังไงวะ
ทีมของคุณพ่าย
ผมยอมผมยอมผมยอม ผมยอม โอ้โหแม่นจริงๆเลยพวกคุณเอ้ยแม่คุณเอ้ย แม่คุณเอ้ย ฝึก <laughs> ฝึกห้าสิบซูเหรอคือหมายความว่าเว็บโปรเช่าโปรห้าสิบทูเออดูมาไงวะ เอ้ามึงมึงมาไงวะเนี่ย มึงมึงมาไงวะ กูกำลังคุยเลยไอ้แซน อ๋อแม่งเอ้ยกินข้าวรอแม่งเลย กินข้าวรอแม่งเต็มปากเต็มคำแล้วนะ ไงจริงมาใหม่ โอ้ย อะไรวะเดี๋ยว มึงมึงมึงเดินผ่านมายังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มึง มึงมาได้ไง มึงมายังไง มึงมาได้ไงวะ โอ้โหยอดจริงไม่ฝึกมาจากวัดไหนวะเนี่ย เพื่อนบอกออกลายออกลาย ออกลายลายแล้วดูดูดูลายลายลายดูหน่อยดิดูหน่อยดิลายอะไรวะอืม ลายนี้มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยหูกระต่ายหูกระต่าย เอ็ม สี่ แรงเท่า เอ เค โอ้โห เฮ้ยปืนคู่แม่งเท่ว่ะ โอ้นี่ก็ปืนคู่ มึงคู่มาเลยเหรอเนี่ย ยังไงยังไงยังไง โอ้โหสุดยอดครับทีมเรา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กูที่สุดท้ายแล้ว <laughs> กูที่สุดท้ายแล้ว โปรเต็มตัว เดี๋ยว เมื่อกี้แม่งวิ่งทะลุเพื่อนมายิงกูเฉย มายิงกูเฉย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ชัดเจน
ภารกิจล้มเหลว
ชัดเจน แม่งโปรไอ้เหี้ย บัดซบจริงๆ
Man down.
บัดซบจริงๆ นะ แป๊ว แป๊ว วิ่งบวกร้อย
เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว
กูยอม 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 ขนาดนี้ก็ชนะไปเถอะพ่อคุณเด้ยเฮ้ยนะ ขนาดเนี้ยชนะไปเถอะ เอาไปเลยเต็มที่ตามสบาย เอา เอา เอาตามสบาย เอา เอาพอเราเล่น กูไม่อยากตาย นี่แน่ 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 ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ชนะ มีการบอกชนะ ชนะในนะชนะสไนมันจะบอกว่าชนะใสๆผมว่านะ อืม อืม แม่งโคตรเก่งเลยฮะ เก่งชิบหายเลยมึงเนี่ย บัดซบจริงๆคุย คุย